สวัสดีค่ะทุกคน อันได้อันนี้มา มันก็คือ อู้ก็ทรงแก่แท้ <laughs> เราจะไม่ใส่จานนะคะ แล้วก็เกียจล้าง เนี่ย จะปอกใส่ถุงที่มากับมันนี่แหละ มา ลูกตาล ตาลร้อยแก้ว อู้ถ้าเก่งบ่เก่งใจนี่กินทั้งเปลือก ขออภัยในความผมงอก เราจะไม่ปอกให้มันเกลี้ยงมากนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะรีบกิน แล้วก็รีบนอนกลางวัน เนี่ย มา ลองกินดู ด้วย อืม บ่หวานปานใด สงสัยบ่ฮอดยังบ่ฮอดฤดู อืม ขออนุญาตเช็ดมือ อืมจะเป็นอะไรมาเนี่ย ถ้ากินสองอัน มันจะยึงปะ ลูกตาลนะคะ ของสูง ห้าสิบบาทไหม ไม่อยู่หาหัว ป๊าด แต่ก็เข้าใจอยู่ดอกซั่วเพิ่นสิได้ลงมา สูงก็สูง หายากพร้อม ต้นตาลบ่ค่อยมีแล้วเด้อค่ะ กินของสูงวันนี้นะ ห้าสิบบาทมีอยู่ห้าห้าหัว ก็บ่ค่อยอ่อนปานใดค่ะ ก็เลยแบบโอ้ คุณพ่อก็อยากเนาะ ของโปรดยายนะเนี่ย อืม อันนี้บ่มีน้ำ แข็ง อืม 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 อันนี้บ่แซ่บ แต่ว่าเบิ่งอันที่เหลือนี่ยังเป็นเป็นแต่สิบ่แซ่บ <laughs> เพราะมันแข็ง อืม อืม